อยู่ดำรงคงไว้พระบรมสารีริกธาตุ
บ้านไร่กาแฟบ้านไร่ใบกะเพรา สวัสดีจ้า
บ้านไร่กาแฟ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี สถานที่พักผ่อนของนักเดินทางและคนในชุมชน กาแฟของบ้านไร่กาแฟ นอกจากจะเป็นกาแฟสดที่นำเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพที่สุดมาใช้แล้ว ด้วยรสชาติที่อร่อย ความหวานมัน ความพิถีพิถันในการรังสรรค์กาแฟที่ใส่ใจรายละเอียดทุกกระบวนการชง กระบวนการผลิตกาแฟที่มีการคั่วที่ยังคงความเป็นไทย โดยการคั่วเมล็ดกาแฟแบบดั้งเดิมนั้น มีการพัฒนามาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เป็นแนวคิดของคุณสายชลพเยาน้อย มาประยุกต์จนสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจ ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยทั้งประเทศได้
สรุปโดยย่อว่าเราเราคือแบรนด์ไทยก็คือใช้ องค์ความรู้ที่เป็นไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่สะท้อนเรียกว่า เอาภูมิปัญญาเกี่ยวกับเกษตรเนี่ยมาใช้และชื่อบริษัทก็ออกแบบไร่นาประเทศไทยจำกัดคือเอาพืชผลไร่ไทยเนี่ยเอามาทำเป็นสินค้าที่อุปโภคบริโภคได้นะครับแล้วก็คนที่ทานกาแฟบ้านไร่เนี่ย หลายคนบอกว่าไปทานร้านกาแฟที่อื่นยังไม่ตอบโจทย์นะครับด้วยความเข้มข้นที่เป็นเอกลักษณ์อ่าอันนี้ก็คือ ประเด็นอันหนึ่งซึ่งบุคลิกเอกลักษณ์ของการคั่วในรูปแบบของบ้านไร่กาแฟเนี่ยเราใช้หม้อคั่วแบบโบราณเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน ของคนในพื้นที่ของหนองแซงสระบุรีนะครับแล้วก็ภาคอื่นๆ ที่เป็นสมัยโบราณในอดีตเนี่ยเราใช้หม้อลูกโลกคั่วแบบนี้ โดยใช้เตาแก๊สให้ความร้อนจากทางด้านล่างเนี่ยนะครับ เอกลักษณ์บุคลิกเด่นของรสชาติก็จะทำให้กาแฟมีความขมมาก เข้มมากนะครับตั้งแต่เปลือกนอกถึงไส้ในของเขาเนี่ยก็ทำให้การปรุงกาแฟ เมื่อผ่านกระบวนการวิธีการปรุงต่างๆก็จะทำให้มีรสชาติที่สะท้อนเอกลักษณ์คือขมมากเข้มมากนะครับตามไปด้วย อันนี้คือคือคือจุดเด่นอีกอันหนึ่ง
ต้องใช้ประสบการณ์ที่ยาวนานของผู้ที่ทำการคั่ว ทั้งความรู้จริงในเรื่องของเมล็ดกาแฟ การใช้ประสาทสัมผัสในการรับกลิ่น สี และรสชาติ เพื่อคัดสรรกาแฟที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ ภูมิปัญญาอีกหนึ่งอย่างที่ถูกพัฒนามาใช้ในการผลิตกาแฟก็คือ เครื่องร่อนกาแฟ ที่ยังคงความเก่าแก่และสวยงามของท้องถิ่นนี้ไว้ โดยจะมีวิธีการร่อนแบบดั้งเดิม โดยการเทเมล็ดกาแฟมาจากเครื่องคั่ว เมื่อเมล็ดกาแฟไหลลงมารวมกันที่เครื่อง ก็จะนำเมล็ดกาแฟไปเป่าลมไล่ความร้อน เพื่อทำการหมักแล้วนำไปใช้ในการผลิตกาแฟต่อไป
ในการคั่วกาแฟของบ้านไร่กาแฟเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ และหนึ่งคือการพัฒนามาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยการดัดแปลงมาจากการคั่วพริก คั่วงานี่แหละครับ เป็นคั่วแบบกระทะมาเมื่อก่อนสำหรับคนคั่วคนที่ดูแลในการคั่ว คนที่จะคั่วกาแฟได้นะครับหนึ่งจะต้องรู้จักเมล็ดกาแฟ รู้จักลักษณะของกาแฟว่ามีลักษณะอย่างไร เป็นความชื้นขนาดไหน ก่อนที่เราจะขึ้นคั่ว นะครับ หลังจากนั้นเราใช้สัมผัสที่มือละ เราจะดูว่ามีความชื้นสูงไม่สูง อันนี้คือสัมผัสแรกต้นก่อนจะเอากาแฟขึ้นคั่ว สองเมื่อกาแฟขึ้นคั่วปุ๊บเราให้ความร้อน เราก็จะใช้ความรู้สึกดูแล้วว่าไฟระดับเนี้ยความร้อนมันจะได้ระดับไหน กาแฟจะสุกกี่ อีกกี่ชั่วโมงจะสุก นะครับพอระดับที่สามเราก็จะใช้กลิ่นนะหลังจากที่ว่ามันมีควันขึ้นไอขึ้นมาเนี่ย เราจะพิสูจน์ได้ว่า กลิ่นของกาแฟเนี่ยเริ่มแรกมันจะกลิ่นแบบไหน เราจะใช้ความรู้สึกตรงนี้ เมื่อถึงระดับ อ่อนที่เราต้องการกลิ่นมันก็จะอ่อนๆไม่ขม พอระดับกลางขมมากๆหน่อย มันก็จะมีกลิ่นขมออกมา พอถ้าเราต้องการขมเยอะ มันก็จะมีกลิ่นไม่ไหม้ละ ครับ อันนี้คือความรู้สึกการ คั่วกาแฟที่นี่
การหลอมรวมภูมิปัญญาของชาวลาเวียง ที่สะท้อนผ่านกรรมวิธีการผลิต วิธีการชงอย่างมีศิลปะสร้างสุนทรียะ พร้อมรสชาติที่เข้มข้น นับเป็นสูตรเฉพาะของบ้านไร่กาแฟ ที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟไทยจากอัตลักษณ์ของชาวลาเวียง จนโด่งดังไกลสู่สากล